สวัสดีครับ ผมยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อประมาณ สิบห้า ปีที่ผ่านมา บอม ได้เข้าทำงานที่โรงงานแห่งหนึ่งกับแฟน แต่แฟนนั้นทำงานกันอยู่คนละแผนก โดยบอมมีหน้าที่เช็คของส่งออกเวลามีออเดอร์เข้ามา และจะต้องเข้ากะเป็นกะเช้าและกะบ่าย ในตอนนั้น บอมทำงานได้สักสองอาทิตย์ พี่คนที่คอยสอนงานให้ก็บอกว่า อาทิตย์หน้าเขานั้นต้องเข้ากะบ่ายคนเดียว ซึ่งบอมก็ไม่ได้ขัดข้องอะไร เพราะเริ่มจะเป็นงานอยู่แล้ว ในอาทิตย์แรกที่บอมเข้ากะบ่ายนั้น ก็ไม่มีอะไร ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี แต่เรื่องมันมาเกิดขึ้นอีกอาทิตย์หนึ่งถัดมา ช่วงนั้นเป็นฤดูร้อน ตอนกลางคืนยังคงมีการผลิตกันอยู่ ทำให้ยิ่งร้อนขึ้นไปอีก บอมนั่งทำงานไปเรื่อยๆ จนกระทั่งรู้สึกง่วงนอนมากๆ จนลืมตาแทบจะไม่ขึ้น จะนอนที่โต๊ะก็กลัวหัวหน้างานมาเห็นเข้า บอมจึงเดินออกทางข้างหลังห้องเย็น เพื่อจะไปนอนที่ห้องช่างห้องเย็น ตอนนั้นเวลาประมาณตีสามกว่า บอมก็ล้มตัวลงนอนบนเก้าอี้ยาวที่หน้าโต๊ะทำงานช่าง มีพัดลมตัวใหญ่เปิดให้คลายร้อนและไล่ยุง บอมหลับไปนานแค่ไหนเขาเองก็ไม่รู้ สลึมสลือตื่นขึ้นมาเพราะรู้สึกอึดอัด แต่ไม่อยากลืมตาขึ้นเพราะง่วงมาก จึงได้แต่นอนพลิกตัวไปมา จนสุดท้ายเขานั้นก็ทนไม่ไหว จนต้องลืมตาตื่นขึ้นมาดู สิ่งที่เห็นทำให้บอมรู้สึกอึ้งจนตื่นเต็มตา เพราะเบื้องหน้าของเขานั้นปรากฏเป็นผู้หญิงผมยาว ตาแดง ใส่เสื้อกลาวสีขาว นั่งยองๆอยู่บนขื่อ จ้องหน้าบอมเขม็ง ความกลัวค่อยๆแผ่ซ่านอยู่ในตัวของบอม เขาพยายามจะลุกวิ่งออกไปจากตรงนั้น แต่ก็ขยับตัวไม่ได้ ทำได้แต่หลับตาปี ภาวนาขอให้เรื่องนี้ มันเป็นเพียงแค่ความฝัน สักพักนั้นบอมจึงลืมตาขึ้นมาดู แต่ก็ยังเห็นสิ่งนั้นอยู่นั่งอยู่ที่เดิม แต่คราวนี้ สิ่งหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในหัว และเขาก็รับรู้ได้ในทันที จากสายตาอาฆาตที่จ้องมองลงมาว่า ถ้าเขาหนี สิ่งนั้นต้องลงมาหาแน่ๆ บอมพยายามส่งเสียงเรียกให้คนช่วย แต่ก็ไม่เป็นผล แล้วจู่ๆสิ่งนั้นก็กระโดดลงมา ในท่าที่นั่งยองๆลงบนตัวของบอม หน้าของเขากับเธอคนนั้นเพียงแค่คืบเดียวที่ห่างกัน ในวินาทีนั้นบอมคิดว่า เขาต้องตายแล้วแน่ๆบอมเองเริ่มหายใจไม่ออก จุกที่ช่วงท้อง จนน้ำตาของเขานั้นเริ่มไหลออกมาเพราะความกลัวบอมหลับตาลงอีกหนึ่งครั้ง พยายามทำใจให้นิ่งที่สุด จนความรู้สึกจุกนั้นก็หายไปบอมคิดว่าสิ่งนั้นคงจะไปแล้ว จึงคิดว่าต้องออกไปจากห้องนี้ให้เร็วที่สุด พอบอมลืมตาขึ้นมาก็พบว่าสิ่งนั้น กลับไปนั่งอยู่บนขื่อเหมือนเดิม แล้วก็โดดลงมาทับบอมอีกหนึ่งครั้งบอมเองก็รู้สึกกลัวจนสุดขีด สติแทบจะกระเจิง ได้แต่นึกถึงคุณพ่อที่เสียไปแล้ว แล้วก็พูดในใจว่า พ่อ ช่วยด้วย บอมกำลังจะตาย แล้วเขาก็มองหน้าสิ่งที่นั่งทับอยู่บนตัวของเขา แล้วก็พูดในใจว่า เราไม่ได้รู้จักกัน เราไปทำอะไรให้บอมนอนมองอยู่สักพัก และสิ่งนั้นก็หายไปบอมเหลือบตามองไปรอบๆแล้วก็รีบวิ่งออกจากห้องตรงนั้นให้เร็วที่สุด แล้วกลับมานั่งที่โต๊ะทำงานของตัวเขาเอง เขานั่งคิดทบทวนว่าเมื่อกี้ที่เขาเจอนั้น มันคือความจริงหรือความฝันบอมเก็บเรื่องนี้ไว้คนเดียว โดยที่ยังไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง กลัวคนอื่นหาว่าเขาละเมอและเพ้อไปเอง จนในท้ายที่สุดเขามาแน่ใจว่า นั่นไม่ใช่ความฝัน เมื่อกลับมาถึงบ้านในตอนเช้า แฟนของบอมกำลังจะออกไปทำงานพอดี ตอนนั้นบอมเองก็ยืนถอดเสื้อเหลือแต่กางเกงยีนที่ใส่อยู่ แล้วจู่ๆแฟนของบอมก็เดินเข้ามาหา แล้วก็ถามว่า ท้องของบอมนั้นไปโดนอะไรมา ลักษณะท้องของบอมตอนนี้มันเป็นรอยช้ำออกสีม่วงๆ แล้วบอมก็เล่าเหตุการณ์ที่เจอให้กับแฟนฟัง แฟนของเขาก็ทำหน้าแปลกๆแล้วก็ปลอบใจ บอกว่า อย่าไปนอนตรงนั้นอีก จนเวลาบ่ายสามบอมก็เข้าทำงานตามปกติ แต่ยังพอมีเวลาให้ไปยืนคุยกับน้องในห้องที่ตรวจสเปค ซึ่งมีน้องสะใภ้ของบอมยืนอยู่ในห้องก่อนหน้านั้นแล้ว แล้วบอมเองก็เหลือบไปเห็นเสื้อกาวสีขาวแขวนอยู่ข้างฝา มันเหมือนกับเสื้อที่ผู้หญิงคนที่นั่งอยู่บนตัวของเขาใส่ และแล้วบอมจึงเล่าเรื่องทั้งหมดที่เจอมาให้กับน้องสะใภ้ฟัง ในตอนนั้นน้องสะใภ้กำลังถือบิ๊กเกอร์อยู่ถึงกับทำร่วงหล่นลงพื้น และเธอก็มองหน้าของบอมและถามว่า เห็นจริงๆใช่ไหม น้องอีกคนที่ทำงานอยู่ในห้องด้วยก็หยุดทำงานทุกอย่าง และเขาก็เดินเข้ามาจับมือของบอม และเล่าเหตุการณ์ให้บอมฟังว่า เมื่อประมาณสี่ปีกว่าๆวันนั้นเป็นวันสุดท้ายก่อนที่โรงงานจะปิดเพื่อซ่อมแซมเครื่องจักร และปรับปรุงโรงงาน โดยมีน้องคนหนึ่งที่ทำงานตรวจสอบคุณภาพสินค้า ได้เข็นรถเข้าไปในห้องเย็น เพื่อเอาตัวอย่างไปเก็บ ตอนที่น้องคนนั้นเข้าไปก็มีคนเห็น แต่มันก็เป็นเรื่องปกติไม่ได้มีใครสนใจอะไร จนประตูบานใหญ่ถูกปิดลง จนถึงเวลาที่โรงงานเริ่มเปิดผลิตอีกครั้ง มีคนถามหาว่าน้องคนนี้นั้นหายไปไหน ทำไมถึงไม่มาทำงาน คนที่อยู่ข้างบ้านของน้องก็บอกว่า คุณพ่อกับคุณแม่ของน้องนั้นสงสัยว่า ตัวของเธอจะหนีตามแฟนไป เพราะช่วงนั้นน้องกำลังคุยกับใครคนหนึ่งอยู่ แต่คุณพ่อคุณแม่ก็บอกให้เลิกคบ เพราะเป็นใครก็ยังไม่รู้ ยังไม่เห็นหน้าหรือว่ารู้จักชื่อกันเลยด้วยซ้ำ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้น้องทะเลาะกับคุณพ่อคุณแม่อยู่บ่อยๆ จึงคิดว่าอาจจะหนีตามกันไป พ่อแม่ของเธอนั้นก็ติดต่อเธอไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะไปตามหาเธอได้จากที่ไหน เพราะไม่มีข้อมูลของฝ่ายชายเลย จนมีคนไปเปิดห้องเย็น เพื่อเอาตัวอย่างออกมา และแล้ว จึงได้เห็นภาพที่น่าสลดใจ คือน้องผู้หญิงคนนั้นนั่งยองๆ กอดเข่าซุกตัว เข้าไปในซอกพาเลท เหมือนต้องการจะหนีให้พ้นความหนาวเย็นที่ติดลบถึง สิบสาม องศา ในมือกำโทรศัพท์ไว้แน่น ตามเนื้อตัวก็มีแต่น้ำแข็งเกาะ กว่าเธอจะตายคงทรมานมาก ทางโรงงานปิดข่าวและเรื่องนี้ก็เงียบหายไป เคยมีคนเจอน้องตอนดึกๆ บางคนก็เห็นเดินอยู่บนห้องเย็น บางคนก็เอาของเข้าไปเก็บ เห็นน้องนั่งห้อยขาอยู่บนชั้นเก็บของ พอบอมได้ฟังก็รู้สึกสงสารน้องมาก พอออกกะตอนเช้า เขาจึงได้ไปใส่บาตรให้กับน้อง และเลี่ยง ที่จะไม่ไปบริเวณช็อปช่างห้องเย็นอีกครั้ง ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ